เดินทางทั่วทิศเกาะติดวิถีชุมชนย่ำเท้าไปกับผมต้อยสามารถครับ
แล้วก็คุณโจก็พาผมมายังเรือนเพาะนะครับถือว่าอันนี้ก็เป็น จุดหนึ่งที่สำคัญนะครับการที่จะได้อัตราการรอดของฟาร์มแห่งนี้นะครับก็ต้องขึ้นอยู่ตรงนี้ด้วยนะเพราะว่าบางทีบางแม่เนี่ยเขาไม่สามารถที่จะฟักเองได้นะฮะคุณโจก็จะนำมาฟักที่นี่ขั้นตอนมีอะไรบ้างครับ
ครับ ก็จากเราคัดแยกไข่มา
อืม
นะครับ จากเรือนเรือนเรือนพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
ครับ
เราก็จะเก็บไข่มามามาอยู่จุดนี้นะครับ จุดนี้เราก็จะมีตู้สำหรับฟักไข่นะครับ เราก็จะเอาส่องดูตัวไหนที่มีเชื้อเราก็เข้าตู้
อืม
ตัวไหนที่ยังไม่เชื้อยังไม่มีเชื้อเราก็แยกออก คืออันนั้นจะไม่จะไม่ได้จะไม่มีค่าไม่มีไม่มีตัว
ครับ
ครับผมจะก็เหมือนไข่ธรรมดาเหมือนกับไม่ได้รับการผสมไม่มีเชื้อ
ไม่มีเชื้อเราก็ไม่ต้องฟักมันเสียเวลา
ครับไม่ต้องฟักครับผมก็ประมาณเดือนเศษเดือนเศษเราจะแยกออกมาเราไม่จำเป็นต้องเข้าตู้แล้วแต่เราก็ต้องป้อนอยู่
อืม
อันนี้เป็นเป็นผลผลิตของแม่ แม่เมื่อสักครู่นี้ที่เราได้ได้ไปไปดูคือสายพันธุ์คืออีเด็กตัส
อืม
ตัวนี้ออกออกแล้วคือได้ตัวเมีย
อืมนี่สีแดงแล้วชัดแล้ว
ครับผมสีแดงครับตัวเมียเราก็จะเก็บไว้ทำ แม่พันธุ์ต่อไป
อืม นี่ครับก็คือการวิธีการเพาะของคุณโจการเลี้ยงดูนะครับเดี๋ยวคุณโจจะพาเราไปดูว่า
ครับผม ครับผมเพิ่งเกิดเมื่อเช้าก็มีเดี๋ยวจะให้ดูว่าเขาตัวเล็กขนาดไหนแดงขนาดไหนนะครับแล้วการประคบประหงมเนี่ยต้องป้อนอาหารทุกสองชั่วโมง
อืม
แต่ถ้าโตขนาดนี้ป้อนวันละสามสามเวลาแค่เท่านั้นคือจะขยับลงมาลงมาลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆจากวันละหกเจ็ดครั้งลงลงลงมาเหลือสี่ครั้งห้าครั้งสามครั้ง จนเขาเริ่มกินเอง
เอาละครับขึ้นไปดูกัน
ได้ครับเนี่ยอย่างเดี๋ยวจะให้ให้ให้ชมนะครับอันนี้เพิ่งจะเกิดเมื่อ เมื่อเช้า
อืม
นะครับ แม่นี้วันที่เท่าไหร่นะครับพอ เพื่อจะไม่ให้ให้ไม่ให้เกิดปัญหาพี่น้อง
อ๋อ
อ่าถ้าเกิดเราจับคู่กันปุ๊บเราจะไม่ให้เกิดปัญหาพี่น้องท้องเดียวกันจะ ได้ผลผลิตยากนิดนึงเพราะว่าเขาสายสายเลือดเขาชิดเกินไปอันนี้ไม่มีเชื้อ นะครับ อันนี้ไม่มีเชื้อ อย่างนี้นะครับ
เสียเลย
เสียครับแต่อย่างนี้ ที่มีเชื้อ
มันจะเป็นสีแดง
จะแตก ครับผมจะแตกต่างกันเห็นนะครับ
อ๋อจะเป็นสีแดง
อันนี้จะเกิดละอันนี้เป็นตัวละ
ก็ต้องถามพี่เบิ้มเวลาครับว่าการเลี้ยงนกเนี่ยเราได้อะไรจากเขามั่ง
ก็ เราก็ได้ความรักความอบอุ่นที่เราให้เขาเขาก็ให้กลับคืนมาแล้วก็เราก็ได้ความเพลิดเพลิน
อื
นะมีความสุขที่ได้อยู่กับเขาเลี้ยงเขามา
ม ครับ
ตั้งแต่เล็กเขาเขาก็อยู่กับเราแล้วเขาเป็นนกที่ขี้เล่นเราก็มีความสุขเพลิดเพลินแล้วก็จะมีสมาธิที่เพื่อไปทำงานอย่างอื่นใจเราก็เย็นลง
อืม อืม ทำให้กินให้ใจเย็นขึ้น
เย็นลงอ่าใจใจเย็นขึ้นเราอยู่กับสัตว์เรารักสัตว์
อืม มันมีการต่อยอด เป็นการต่อยอดยังไงได้
ก็มี ครับก็มีการต่อยอดไปก็สับเปลี่ยนแลกเปลี่ยน ความรู้แล้วก็แลกเปลี่ยน ประสบการณ์แล้วก็อย่างเพื่อนๆก็เอานกมาแลกเปลี่ยนกันอะไรกันพอถึงจุดต่อยอดก็อาจจะเป็นสร้างรายได้เข้ามา
อืม อืมก็กลับคืนเข้ามา
สร้างรายได้กลับคืนเข้ามาแล้วเราจะสร้างไปเรื่อยๆอาจจะเป็นรีสอร์ทเป็นแหล่งท่องเที่ยวเป็นอะไรเนี่ยตอนนี้เพิ่งเริ่มต้นในอนาคต
อ๋อ ในอนาคต ก็ถามพี่เบิร์ตอีกนะเอออนาคตนี่ก็คือเอาละต่อไปมันมีการขยายพันธุ์อย่างเงี้ยมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยมันต้องเยอะแน่มันก็มันเรื่องของรายได้มันต้องมันต้องทำแล้วล่ะตรงนั้น
ใช่ครับ
ถึงจุดนั้นมันก็ต้องทำอยู่
ครับครับ
ครับก็นี่คือเป็นการการทำทำงานอย่างยากลำบากอย่างหนึ่งนะครับแต่ก็ในอนาคตอย่างพี่เบิ้มเองบอกว่าเอ่อเมื่อถึงจุดจุดหนึ่งแล้วนะฮะมันก็ต้องมีการอ่านอกจากแลกเปลี่ยนสายพันธุ์แล้วมันก็ต้องมีของการสร้างรายได้กันขึ้นมาในอนาคตนะ
ครับ
ที่ดินแปลงนี้ประมาณสักสิบกว่าไร่คงต่อไปเนี่ยอาจจะเป็นฟาร์มเปิดขนาดใหญ่เป็นแหล่งเรียนรู้เรียกว่า
ครับ ครับ
เรียกว่ารองรับการท่องเที่ยวในเขตเมืองพัทยาก็ว่าได้เลย
ครับ ครับ ครับ
ครับตอนนี้นะครับผมอยู่กับท่านรองปลัดอบตเขาไม้แก้วนะครับท่านขวัญขวัญเมืองเย็นบุญธรรมนะครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหนะฮะ เอางี้นะครับ ภาพรวมทั้งหมดของอบตเขาไม้แก้วนะครับและในส่วนตรงนี้เองเนี่ยเราจะมีแผนอะไรเรื่องของการท่องเที่ยว
ครับ
ในพื้นที่เรายังไงได้บ้าง
อ๋อครับตรงนี้ในเขาไม้แก้วของเรานโยบายของท่านนายกเนาะท่านจำเนียร
ครับ
กิติปกูลก็ ท่านยินดีต้อนรับนะครับสำหรับไม่ว่าจะเป็นผู้พักอาศัยรายใหม่หรือว่าผู้ประกอบการในพื้นที่ ที่
อืม
มีลักษณะของการเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
อืม
นะครับไม่มามีผลกระทบกับพื้นที่ของเรานะครับ
ครับ
วิถีเดิมของเราก็คือเป็นเกษตรกรรมแบบพืชไร่นะมีทั้งสับปะรดมันสำปะหลังนะครับมะพร้าว
ครับครับอืม อืม
ในกรณีของฟาร์มของธวัชชัยฟาร์มเนี่ยก็ถือว่าเข้าข่ายในการที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับเชิงเกษตร
ครับครับ
เราก็พร้อมที่จะส่งเสริมนะครับถ้าในช่วงนี้ทราบว่าอยู่ในช่วงระหว่างการขออนุญาตตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะครับเมื่อแล้วเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ยินดีที่จะเข้ามาส่งเสริม
อืม อืมอืมอืม ครับ
นะครับเป็นส่วนหนึ่งของแผนส่งเสริมการท่องเที่ยวของอบตเราครับครับ
อืมเอาละครับก็นี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของของธวัชชัยความแห่งนี้นะครับที่เกิดขึ้นตรงนี้แล้วก็แผนของการเสริมการท่องเที่ยวที่อบตเขาไม้แก้วมีแผนที่จะปรับ เอาฟาร์มแห่งนี้เข้าไปอยู่ในแผนการพัฒนาแหล่งการท่องเที่ยวในพื้นที่ให้เกิดความยั่งยืนในอนาคตนะครับเอาละครับวันนี้รายการย่ำเท้านะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับทางธวัชชัยความด้วยนะขอบคุณทางด้านอบต
ครับ
เขาไม้แก้วด้วยนะครับที่มาบอกเล่าเรื่องราวเรื่องอนาคตถึงแหล่งการท่องเที่ยวที่จะเกิดขึ้นอีกในไม่ช้าและก็ฟาร์มแห่งนี้ก็ถือว่าเป็นความเปิดที่เป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับแลกเปลี่ยนสายพันธุ์นกนานาชนิดหลายๆสายพันธุ์นะครับเอาละครับเทปหน้านะครับสัปดาห์หน้าเราจะไปที่ไหนนะครับคอยติดตามชมนะครับวันนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วล่ะสวัสดีครับ